กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บได้เปิดเผยภาพสุดอลังการและเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนของดาวฤกษ์ก่อนเกิด มันถูกซ่อนเร้นเอาไว้อยู่ภายใต้เมฆดำที่ชื่อ แอล หนึ่งห้าสองเจ็ด และข้อมูลเชิงลึกระบุว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของดาวฤกษ์ดวงใหม่ เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับดวงอาทิตย์ของเราเมื่อราว สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน ภาพที่งดงามนี้คือส่วนหนึ่งของอาณาจักรเมฆโมเลกุลทอรัส ซึ่งเป็นสถานที่ที่ดวงตาของเราจะไม่มีวันได้มองเห็น เนื่องจากแสงเกือบทั้งหมดนั้นถูกซ่อนเอาไว้อยู่ภายใต้รังสีอินฟราเรดนั่นเอง หากเทียบกับพื้นที่ของอวกาศอันกว้างใหญ่ก็ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากโลกไม่ไกลเท่าไหร่นัก หรือที่ราวๆ สี่ร้อยหกสิบ ปีแสงเท่านั้น ระหว่างกลุ่มดาววัวและกลุ่มดาวสารถี และเชื่อว่านี่ถือเป็นแหล่งอนุบาลของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดเลยทีเดียว การมาของกล้องอวกาศเจมส์เว็บถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ศึกษาสถานที่แห่งนี้อย่างละเอียด ด้วยความสามารถของกล้องอินฟราเรดระยะใกล้ของเว็บก็ทำให้เราได้เห็นภาพธรรมชาติของจักรวาลที่เหลือเชื่อนี้ออกมา สำหรับดาวฤกษ์ก่อนเกิดนี้ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ที่ส่วนของคอของเมฆก๊าซรูปทรงนาฬิกาทรายนี้ และจานดาวเคราะห์ก่อนเกิดซึ่งเป็นส่วนของเศษหิน ฝุ่น และก๊าซที่หมุนวนรอบศูนย์กลางก็กำลังพาดผ่านอยู่ที่กลางคอที่ว่านี้พอดี ขณะที่แสงจากดาวฤกษ์ก่อนเกิดก็ยังส่องสว่างขึ้นไปด้านบนและด้านล่างของจาน ทำให้เราได้เห็นรายละเอียดของช่องว่างต่างภายในก๊าซและฝุ่นโดยรอบได้อย่างชัดเจน คุณลักษณะเด่นของสีส้มและสีฟ้าในภาพนี้ อันที่จริงเกิดจากการแต่งเติมลงไปในย่านความยาวคลื่นต่างของแสงอินฟราเรด เช่นสีน้ำเงินก็จะแทนที่ด้วยความยาวคลื่น สอง ไมโครเมตร สีเขียวก็จะเป็น สามจุดสามห้า ไมโครเมตร สีเหลือง สี่จุดเจ็ด ไมโครเมตร และสีแดง สี่จุดสี่สี่ ไมโครเมตร เป็นต้น ที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจต่อเรามากที่สุด และยังช่วยแยกแยะให้เห็นถึงองค์ประกอบของธาตุและโมเลกุลได้อีกด้วย อย่างเช่นสีเขียวจะแสดงให้เห็นว่ามีกลุ่มสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนอยู่ สีเหลืองจะแสดงให้เห็นว่ามีกลุ่มโมเลกุลไฮโดรเจนอยู่มากน้อยแค่ไหน อีกทั้งสียังช่วยเราได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างพื้นที่บริเวณที่ที่มีชั้นฝุ่นหนาหรือบางได้อีกด้วย เช่นพื้นที่ที่เป็นสีฟ้าก็คือบริเวณที่มีความหนาแน่นของฝุ่นน้อย และยิ่งชั้นฝุ่นหนามากขึ้นเท่าไหร่ แสงสีฟ้าก็จะเล็ดลอดออกไปได้น้อยลงเท่านั้น จึงกลายเป็นพื้นที่ที่เป็นสีส้มดังในภาพ เท่านั้นยังไม่พอ เว็บยังเผยเห็นถึงเส้นใยของโมเลกุลไฮโดรเจนที่ถูกขับออกมาจากดาวฤกษ์ก่อนเกิด แรงกระแทกและความปั่นป่วนที่ส่งก๊าซและฝุ่นเหล่านี้ออกมา ยากที่พวกมันจะรวมตัวกลายเป็นดาวดวงใหม่ได้ทันท่วงที แต่ถึงอย่างนั้น ดาวฤกษ์ก่อนเกิดที่ใจกลางก็ยังคงครอบครองวัตถุดิบส่วนใหญ่เอาไว้ได้ ซึ่งท้ายที่สุดก็จะกลายเป็นส่วนผสมที่สำคัญสำหรับการสร้างดวงดาวในเวลาให้หลัง ความโกลาหลที่เกิดขึ้นใน แอล หนึ่งห้าสองเจ็ด นั้นค่อนข้างใหม่เลยทีเดียว เพราะเหตุการณ์นี้เพิ่งจะดำเนินไปได้เพียง หนึ่งแสน ปีเท่านั้น และเมื่อพิจารณาจากอายุและความสว่างของมันในแสงอินฟราเรดที่สังเกตได้จากภารกิจอื่นๆ อย่างเช่นดาวเทียมไอลัส ก็บ่งชี้ว่าดาวฤกษ์ก่อนเกิดนี้ยังอยู่ในขั้นที่ศูนย์ หรือเทียบเท่าได้กับทารกที่กำลังอยู่ในครรภ์มารดาได้เพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น นี่ถือเป็นระยะแรกสุดของการจะกลายเป็นดาวฤกษ์ที่สุกสว่าง หมายความว่าหนทางยังอีกยาวไกลกว่าเราจะได้เห็นดาวฤกษ์ในแบบที่ควรจะเป็น ซึ่งอาจต้องใช้เวลาราวๆ สิบ ล้านปีต่อจากนี้ แสงแรกของดาวจึงสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่สำหรับในตอนนี้มันยังคงเป็นกลุ่มก้อนของก๊าซที่กำลังกลั่นตัวอยู่ในชั้นเมฆฝุ่นและก๊าซที่มืดมิดต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นด้วยเทคโนโลยีของเราที่ก้าวหน้า ก็ทำให้เราสามารถมองเห็นหน้าตาของมันได้ล่วงหน้า ราวกับกำลังดูผลอัลตราซาวด์ของทารกในครรภ์มารดา สรุปก็คือในตอนนี้ แอล หนึ่งห้าสองเจ็ด ยังมีพลังงานไม่มากพอที่จะจุดประกายให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันของไฮโดรเจนแรกได้ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นที่สำคัญของดาวฤกษ์ทุกดวงในจักรวาล แม้ว่ารูปร่างของมันจะเริ่มเป็นทรงกลมแล้ว แต่ก็ยังไม่เสถียรพอ ในตอนนี้มันยังคงเป็นเพียงกลุ่มก้อนของก๊าซเล็กๆที่ร้อนแรงและพองตัว ซึ่งคาดว่าน่าจะมีมวลอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลดวงอาทิตย์ ในตอนนี้มันกำลังรวบรวมมวลอยู่ และยิ่งมันกลืนมวลเข้าไปมากเท่าไหร่ แกนกลางของมันก็จะค่อยๆบีบอัดเข้ามาหากันเรื่อยๆ และเมื่อถึงจุดๆหนึ่ง นิวเคลียสของอะตอมไฮโดรเจนที่ใจกลางก็จะปะทะกันและหลอมรวมกันเป็นธาตุที่หนักขึ้น พร้อมกับปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างมหาศาลที่เราเรียกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ซึ่งก็หวังว่ามันไม่น่าจะเกินความสามารถของ แอล หนึ่งห้าสองเจ็ด ในอนาคตแน่นอน โมเลกุลเมฆที่ล้อมรอบประกอบไปด้วยฝุ่นและก๊าซที่อัดแน่น และกำลังทยอยกันป้อนอาหารให้แก่ดาวฤกษ์ก่อนเกิด เมื่ออาหารเหล่านี้ตกลงมา มันจะหมุนวนอย่างรวดเร็ว ราวกับถูกกวนอยู่ในหม้อ นานวันเข้า เมื่อ แอล หนึ่งห้าสองเจ็ด ได้รับมวลมากพอ มันก็จะถึงจุดสมดุลที่จะกลายเป็นดาวฤกษ์ และอาหารที่เหลือที่วนรอบเป็นแผ่นจานเหล่านี้ ก็จะกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญไว้ใช้สำหรับสร้างดาวเคราะห์และอื่นๆถัดไป ลักษณะที่เกิดขึ้นเช่นนี้แทบไม่ต่างอะไรกับระบบสุริยะของเราในช่วงเยาว์วัย และที่สำคัญคือจานของฝุ่นและก๊าซที่เห็นในภาพก็มีขนาดใกล้เคียงกับระบบสุริยะของเราอีกด้วย แม้เราจะไม่สามารถย้อนเวลาเพื่อกลับไปดูว่าในช่วงเริ่มต้นของระบบสุริยะเป็นเช่นไร แต่ถึงกระนั้นการได้เห็นวิวัฒนาการในขั้นต่างๆของดาวฤกษ์เพื่อนบ้านก็เป็นข้อมูลที่สำคัญที่ช่วยเราเข้าใจว่าครั้งหนึ่งระบบสุริยะของเราเคยมีหน้าตาเป็นเช่นไร การก่อตัวของโลกและดาวเคราะห์ต่างๆเป็นเช่นไร รวมถึงพวกเราจะพบกับจุดจบเช่นไรด้วย กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์เป็นหอดูดาววิทยาศาสตร์อวกาศชั้นนำของโลก เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างประเทศที่นำโดย นาซา และพันธมิตรอย่างองค์การอวกาศยุโรป และองค์การอวกาศแคนาดา เวบบ์จะช่วยไขปริศนาระบบสุริยะของเรา รวมถึงสำรวจโลกอันไกลโพ้นในที่ที่ไม่เคยถูกค้นพบ และสำรวจโครงสร้างอันลึกลับ และเรื่องราวต้นกำเนิดของจักรวาลที่เราอยู่อาศัย